ดีจ้า โอ้โหตีโคตรไกลเลยบ้า ไม้ Demon Blood double kill Blood Demon protect ใครวะเนี่ย ร้อย
Oh no.
ขอ skill สองปั๊บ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 ก่อนเข้าไปดูวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมนะครับทุกคนผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนครับ คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี สาม คุ้มเลยนะครับ หนึ่ง ครับ ส่วนลดจัดเต็ม สอง ได้รับ Clever Coin ในทุกๆ ยอดเติม หนึ่งร้อย บาท สาม ครับนำโค้ดของผม Jayop ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay ครับสุดท้ายนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับ ตอนเติมครับอย่าลืมครับใส่โค้ด Jayop เข้าไปเขาจะได้รู้มาจากผมครับ และจะได้จ้างผมต่อนะครับ นี่สำคัญมากๆนะครับสำคัญกับปากท้องผมฝากไว้ด้วยนะครับ ไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมมาแนะนำในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงของ Dextra ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนเลยละกันว่ามันออกไอเทมบิวอะไรยังไงประมาณไหนพลังแฝงได้กี่แบบรูนได้กี่แบบ Challenger Skill ได้กี่แบบเข้าป่าได้หรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับอย่างแรกเลยครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่จะเก่งก็ต่อเมื่อศัตรูหรืออีกทีมเนี่ยมายืนตบมายืนตีมาเล่นด้วยนะครับถ้าอีกทีมเป็นทีมที่ฉลาดมากพอแล้วก็โป้ง skill หนีปา skill แล้ววิ่งหนีก็จุกก็จิกก็จุกก็จิกเนี่ยเราตามไม่ทันเรากากมากๆเลยเพราะงั้นเนี่ยเวลาหยิบไปเล่นก็พยายามไปเล่นกับตัวละครที่แบบสู้หน้าตั้งกับเราละกันเนาะ อย่างแรกครับการออกไอเทมครับก็ตอนต้นเกมผมแนะนำเหมือนเดิมนะครับถ้าเอาไปยืน offlane นะครับเอ่อ offlane เนี่ยเปิดมาด้วยรองเท้านะครับแต่ก่อน ยี่สิบสอง วิให้ขายเราจะขายได้ราคาเต็มนะครับสมมุติเราซื้อมา สองร้อยห้าสิบ เราขายได้ สองร้อยห้าสิบ แต่ถ้ามันเกิน ยี่สิบสอง วิไปเป็นวิที่ ยี่สิบสาม เราขายปุ๊บเงินจะหารครึ่งทันทีนะครับเราจะไม่ซื้ออย่างอื่นไม่ได้แล้วก็แบบโคตรขาดทุนเลยนะครับการออกรองเท้าก่อนอย่างแรกเลยนะเอามาวิ่งเข้าเลนครับตัวเราเนี่ยใช้รูนแบบไม่มีสปิริตอยู่แล้วนะครับก็จะวิ่งเข้าเลนช้าเพราะงั้นเนี่ยเอาเข้าเลนเร็วๆเสร็จปุ๊บขายรองเท้าทิ้งครับแล้วขึ้นเป็นดาบสั้นทันทีครับเพื่อที่จะเร่ง damage หลังจากนั้นเนี่ยกด skill สองแล้วตบศัตรูปั๊บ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 เนี่ยก็กดดันได้หลายตัวมากๆเลยนะครับถ้าฟอร์เรนเวลหนึ่งเนี่ยเราก็กดได้เหมือนกันถ้าเรา skill สองตบปุ๊บติดคีย์เนี่ยบอกเลยว่าวูบเหมือนกันนะประมาณนี้แล้วเคลียร์ creep เร็วด้วยก็เปิดมาออกแบบนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นครับถ้ามองสถานการณ์แล้วเราแบบเหมือนจะกดดันได้ให้ขึ้นเป็น Astral Spear ครับอย่าเพิ่งขึ้นรองเท้าเพราะว่าเราเนี่ยเน้นแบบกดแบบตบต้นเกมแบบบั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 บให้ศัตรูเนี่ยเจ็บๆไว้ก่อนหลังจากนั้นค่อยมาขึ้นเป็นรองเท้าครับซึ่งรองเท้าที่ออกเนี่ยผมก็จะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับแต่ว่าถ้าเกมไหนเนี่ยมองเฮ้ยเรากดดันเลนได้ว่าเราฆ่าได้ตัวนึงได้ first blood อะไรแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะออกไอเทมเป็น damage ใหญ่ได้เลยเพราะตัวมันแบบไปเติมเลนช้าแต่ว่าเติมช้าแต่เติมได้อยู่นะเออประมาณนี้ก็ถ้าใครอยากแบบแรงๆมีลด cooldown เนี่ยให้ออกเป็น Spear Longinus นะครับใน ชิ้นแรกนะครับหรือว่าถ้าใครอยากแรงแบบแรงไม่สนใจลด cooldown ไม่สนใจ cooldown ulti อะไรเลยนะครับแรงแบบตบหน้าสั่นเนี่ยก็ขึ้นเป็น Broken Spear ก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับว่าคุณผู้ดูทุกคนเนี่ยอยากจะได้แบบไหนนะครับอยากจะได้แรงแล้วลด cooldown แล้วได้เจาะเกาะไอทีมอะไรแบบนี้กระปุกกระปิกหรือว่าอยากจะเอาตบทีเดียวเดี๋ยวตัวบางๆตายหาคาเลนก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ผมไม่ขัดศรัทธาแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบอะไรที่มันมีลด cooldown มากกว่านะครับแล้วก็มีเลือดมีอะไรพวกนี้ด้วยผมว่ามันแจ่มดีแล้วก็เจาะเกาะให้เพื่อนได้ด้วย Spear of Longinus เห็นปะตีแต่ละทีลดเกราะศัตรูนะครับเป็นสี่ stack นะแล้วก็ประมาณนี้ครับเวลาออกไอเทมก็จะออกประมาณนี้นะครับหลังจากออกเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะอยู่ทรงๆนี้นะครับชิ้นต่อไปแล้วแต่เราว่าเราอยากได้แบบไหนถ้าอยากได้ damage แรงๆลด cooldown เพิ่มเลือดตีเร็ว Oni Arm ก็เป็นไอเทมที่เหมาะกับเรามากๆครับแต่ว่าถ้าเราใส่เป็น rune Rampage อะไรพวกเนี้ยนะครับแบบเน้นตีแรงเน้นบุกบ้านเนี่ยดาบคริก็ไม่แย่ตัวละคร Dextra ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงออกดาบคริชิ้นที่สามหรือชิ้นที่สี่เลยนะตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละครที่ตีคริเฉยๆเนี่ยแม่งแรงชิบหายเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแรงจากอะไรแต่ด้วยความที่สกิลหนึ่ง boost ตีได้สกิลสองกดปุ๊บ damage แรงขึ้นแล้วตบป้ามเนี่ยเป็นหมู่นะครับแล้วถ้าติดคริเนี่ยมันจะแรงมากๆแล้วที่สำคัญเนี่ย passive ของมันเนี่ยสามารถที่จะโจมตีศัตรูปุ๊บตีศัตรูเสร็จศัตรูตีเราเบาลงนะครับตาม stack ที่เราตีใส่ศัตรูแล้วเราก็ตีศัตรูแรงขึ้นเอาง่ายๆอ่ะเราดูด damage จากศัตรูที่เราแบบ duel ตีสวนไปด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยยิ่ง late game ยิ่งมีไอเทมคริยิ่งมีความเสียหายคริเยอะเนี่ยตอน late game ถ้าเราไปตีพวกแท้งเนี่ยแล้วมันดูด damage ดูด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 ไปเรื่อยดูดเพ้อเนี่ยหลังๆอ่ะ damage เราจะแบบแรงมหาศาลนะครับแล้วตบขี้ออกไปเนี่ยบอกเลยขี้แตกครับก็เลยเน้นดาบคริแต่ถ้าใครแบบไม่รีบดาบคริก็แบบชิวๆนะครับชิวๆใส่ rune late มาอะไรเงี้ยนะครับก็เป็น Spear of Longinus Oni Arm แล้วค่อยดาบคริก็ได้แล้วชิ้นสุดท้ายเกือบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นดาบแดงในการเร่ง damage ไปนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นเกราะเกิดก็ได้สำหรับคนที่กลัวตายนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับไม่กลัวตายก็เอาเป็น Diminisher ในการเร่ง damage ลด cooldown เพิ่มพลังชีวิตเวลากดปุ๊บก็จะอึดปั๊บก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นเคียวก็ได้เหมือนกันหรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะออกเป็นมุรามาสะนะครับในการเจาะเกราะแบบแท้งเยอะอะไรเงี้ยก็เอามุรามาสะมาตีก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไม่ขัดศรัทธาสักคนนะครับอยากออกแบบไหนก็ลองออกกันดูแล้วกันผมไม่ขัดนะประมาณนี้ครับผมสำหรับไอเทมผมเหลือชิ้นสุดท้ายไว้แล้วกันเอาไปเติมคำในช่องว่างกันเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟาร์มป่าก็ไม่มีอะไรมากครับก็ถัดจากนี้ไปอันแรกก็เป็นดาบฟาร์มแทน ดาบฟาร์มเสร็จจะไปลองกินุสก็ได้แต่ว่าถ้าแบบคิดว่ามีลด cooldown จากดาบฟาร์มแล้วก็เป็น Broken Spear เลยก็ได้เพราะ Broken Spear มันก็แรงอยู่เหมือนกันเหมาะกับป่าจะได้ตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตายแต่ถ้าถามว่าผมไปเล่นมาแล้วหรือเปล่าผมไปเล่นมาแล้วครับเล่นฟาร์มป่ามาแล้วแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหล่าใจมากนะครับไปเล่นป่าแล้วไม่เหล่าใจก็เลยเอาเป็น offlane ละกันนะครับรู้สึกว่ามันแรงกว่าพลังแฝงครับจริงๆเนี่ยเล่นอยู่สองสายนะครับสายแรกเนี่ยจะเป็นสายนี้นะครับ Curse of Death แบบตีสามทีบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บ Curse of Death แตกตู้มตายนะครับกับอีกสายนึงก็จะเป็น Desperate Duel อันนี้เนี่ยก็จะเน้นยืน fight ทนนานครับตีศัตรูเก็บ stack ครบสิบ stack เสร็จปุ๊บเราวิ่งเร็วขึ้นนะครับเนี่ยเราวิ่งเร็วขึ้นเราเลือดเด้งจากเลือดที่หายไปแต่ก็ไม่ค่อยสำคัญมากสำหรับผมนะแล้วก็ได้เจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งเวททั้งกายภาพอันนี้ก็โอเคเหมือนกันเอาไว้วิ่งไล่ล่านะครับเอาไว้เลือดเด้งเอาไว้เจาะเกราะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าถามจริงๆก็ ตีตัวบางๆมันก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับจากตรงเนี้ยเน้น Curse of Death แบบพรวตายไปเลยมันจะเหล่าใจกว่าสำหรับผมนะครับข้างล่างครับเป็น Act of Sacrifice เร่ง damage แล้วก็ Holy Verdict เร่ง damage ข้างหน้าก็เป็น Raging Inferno Deadly Claw นะครับเร่ง damage เร่ง damage เร่ง damage หมดเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะเซตเป็นแนวไหนเนี่ยก็ลองไปเลือกดูนะครับแต่ว่าจะมีคนเคยถามว่าพี่ครับ Dextra สายแท้งดีไหมผมมองว่าไม่ดีตัวมันเน้น damage ดีกว่ายังไงมันก็ยืนได้ขั้นต่ำสามวิสี่วิอยู่แล้วที่ผมบอกว่ายืนได้สี่วิเนี่ยเพราะว่า ulti มันเนี่ยอมตะสามวิแล้วหลังจากนั้นเลือดมันเต็มจะ burst ให้ตายเนี่ยต่ำๆก็ต้องหนึ่งวิแล้วครับนะครับต่ำๆเลยนะหนึ่งวิแบบ skill รวมกันแล้วมันตายอะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจ่าย skill หมดแล้วเนี่ยในสามวิมันก็จะเหลือเวลาให้เล่นประมาณสองวิสามวิหลังจาก skill อีกทีมจะรี cooldown มาอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ ไม่ต้องแทงหรอกครับยืนตบแม่งดีกว่าครับถ้าตบได้นะ rune ครับจริงๆเนี่ยถ้าจำไม่ผิดในเกมนะครับผมใส่เป็น Rage นะครับแต่อันนี้เนี่ยผมไปลองมาหลายเซตไงอันนี้เป็นเซต Rampage นะครับซึ่งถามว่า Rampage แรงไหมแรงมากครับแต่ว่าอัตรา cri ในช่วงต้นเกมจะต่ำนะครับจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ความเสียหายจะแรงมากถ้าตบโบบขี้แตกเลยนะครับตายเลยก็จะเป็น Rampage ก็ได้ Rage ก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่คุณผู้ด้วยเลยนะครับว่าอยากได้แบบไหนส่วนตรงกลางครับเป็น Essence Reaver สิบเม็ดเลยครับในการดูดเลือดเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยมันต้องหนัวมันต้องหนัวจริงๆจะใส่เป็นสปิริตล้วนเลยแบบนี้มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอครับต้องกลับบ้านบ่อยเกินไปก็เลยใส่เป็น Essence Reaver แม่งเลยสิบเม็ดนะครับยืนยาวๆแล้วก็เป็น Dragon Claw ครับสิบเม็ดเหมือนกันเร่ง damage เจาะเกราะนะครับ Challenger Skill ครับจริงๆเนี่ยก็จะมีคนเอา Execute แบบผมเนี่ยโอ้หัวบัง Execute นะครับหรือบางคนก็เป็น Flicker ในการไล่ล่านะครับบางคนก็เป็น Punish นะครับ Punish ในการเอาเข้าไปฟาร์มป่าแต่ผมว่ามัน มันถึงตัวแล้วแบบถ้าศัตรูไม่ตายแล้วดูโง่เกินไปอ่ะในการฟาร์มป่าผมก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยชอบฟาร์มป่าสักเท่าไหร่แบบวิ่งไล่จับเขาไม่ได้เอาง่ายๆมันต้องให้ทีมเอ๊ะมาตีกันมาตีกันพี่มาตีกันแต่เหี้ยใครมันจะมาตีกับมึงวะไอ้สัตว์เป็น Dextra มี ulti นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เน้นรอบค่ารอบค่าคือ execute เจอหน้าปุ๊บเข้าไปนัวตบหนึ่งทีสองที execute ตู้ตายนะครับหรือว่า flicker เข้าไปใน fight แม่งเลยครับเข้าไปนัวตบปุกปักปุกปักปุกปักให้ตีชั้นสี่ตีชั้นสี่นะครับหรือบางคนก็มาเป็น sprint ก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับในการวิ่งเอาหน้าไถเข้าไปในวง fight เลยนะครับก็มีเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะว่าอยากจะเล่นเป็นแนวไหนนะครับแต่ผมว่าว่า execute แผ่นนี้เนี่ยมันโอเคดีก็เลยใส่เป็น execute นะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของรุ่นไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีในเกมกันนะครับไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม สุขไดเด้าจะเท่าบัฟฟ้า เอฟ ซี ครับสวัสดี ครับ
From now on, your life is my life.
ดีจ้าผมไม่พิมพ์นะพิมพ์แต่แม่งค้างอีก อ้ายทำไมมันถึงเล่นก่อนกูวะ มันออกรองเท้าอ๋อรูนสปิริต รูนสปิริตแสนเสียว ไปหนึ่งตัวฮะ
โหดเกิน
สวัสดีด้วยนะครับ ตีคิตังเมโป้งที่หนึ่งคิตังเมโป้งที่สองเขาบอกไปแล้ว กูกลับบ้านแล้วกูไม่อยู่เลย กลับบ้านไปเถิดที่รักอุ้ย กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่
I never had one.
What's a home? I never had one.
Demon blood!
My demon blood. โอ้โหจุกจิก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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกือบได้อะ ตีไกลจริงๆกดสกิลสอง ขอโทษที่พี่แรงไปหน่อย ขออภัยในบางรีแรง โอ้ยจะกดจะกดพันนิดเอ้ยไม่ใช่มันชื่ออะไรวะ execute ไม่ได้เล่นนาน สองสามเหรอแห้งหมดเลยนี่ว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Blood Demon Protect ใครวะเนี่ย เรียบร้อย
Oh no.
ขอ skill สองปั๊บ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 เออ ไอ้เชี่ยก็ยังไหวอยู่นะ ก็ยังยืนนานอยู่นะคนดูนะ ลิงไม่คลิครับลิงบอกโอ้ขี้ตังเม ขี้ตังเมไม่ออก ลิงตีไม่ขี้อ่ะตีบุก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 ตีไงขี้ก็ไม่ออกครับ ก็เลยนั่นแหละ เจอกันที่บ่อครับเพี้ยน ขี้ไม่ออกบ่อบ่อน้ำฮะ
On, your life is my life.
ทุบเขาไม่เจ็บว่ะชี้หายแล้ว ชี้หายแล้วนะถ้าทุบเขาไม่เจ็บนะ รอ รออันติมาค่อยเปรี้ยวซ่าครับ ไม่เล่น ผมไม่เล่นเขาไม่เล่น
Just say the word and I'll be there.
เก็บสแต็กไปเรื่อย ไม่รีบอะ เอาให้จินจ้า
Traveled for so long.
จ้า
Oh, and
โอ้โหตีโคตรไกลเลยบ้า ไม้ดีมอนบลัดดับเบิลคิวเจอฟอร์เรนทุกเกมเออพอเป็นเด็กต้าฟอร์เรนแม่งหลุดมาลำสบายครับ late game เขาอะครับ ลำผมสบายสบายครับชีวิต
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
The demon is inside me!
The demon in inside me โอ้โอ้โอ้เอาแม่งเคลียร์ creep ได้ด้วย เอาเรื่องอะ เดี๋ยวผมมีลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะตึงเปี้ยอยู่ ออกโอดินวิวสักอันก็ได้นะเผื่อแบบลิงตบตายฮะ เผื่อวันไหนกลัวๆอยู่ไหนหมดวะน่ะ อยู่กลางอะ โบะเดียว เสียวชุงเบย ไปละ เจอกัน เพื่อนจ๋า เจอกันเพื่อน อุจจา แล้วคุณพี่เป็นส้มติงไงล่ะครับคุณพี่ แม่งจะฆ่ากูอย่างเดียวชีวิต อยู่ไหนกันหมดทีมงาน
Super creep
ว่าสะหมอะ
แล้ว
วิ่งไปเรื่อยนะตัวผมว่าสะหม สนุกกว่าเล่นป่าเยอะเลยนะป่าแม่งเหงาแบบ ป่าแม่งโคตรเหงาบอกเลย ว่าสะหม เอ้ยลิงลิงกุ้ง ลิงเขาแบบดูแบบเดินเพลินอยู่นะเมื่อกี้นะ เดินลืมมองแมปอะภูคองคุง โอ้โหแม่งเกี่ยวหลบ กะจะแบบบุ๊บบะหายไม่ได้อะ ไปเจอกัน ไม่อยู่แล้ว กลับบ้านนะ กลับบ้านไปเดินเล่นนะ
Say the word and I'll be there.
โอ้ถ้าเขาก่อนดีๆนี่เขาบอกว่าผมไม่มีอันตินี่ผมเจ็บอยู่นะ เผลอๆตายเลยฮะ เขาบอกเด็กต้าไม่มีอันติโอ้บอกเลยชิบหายกูเนี่ย งานกูงอกเนี่ยแม่จ๋า เด็กต้าบัฟมาเหรอพี่เป้าครับ skin ใหม่ครับ skin ใหม่มาก็เลยจัดซะหน่อย โอ้โหไวโอเลตโอ้ยไวโอเลตมึงแรงจังเลย แรงจังว่ะ ไม่ตายด้วยเหรอครับเกินปรุยมุย เกินปรุยมุยไวโอเลต มันเกินปรุยอะ ยิงตายหมดเลย
Demon blood!
สีมอนประหลาด
Where I go, carnage, let of demons!
เดี๋ยวมา วันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าเดี๋ยวมาใหม่ครับ คอมโบอึดสุดยอด Execute นะใครอยากใช้ลองดู แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบจะเก่งถ้าอีกทีมเล่นด้วยครับถ้าอีกทีมไม่เล่นด้วยก็จะเป็นอีกอารมณ์เลยจะอึดอัดที่ไหน เด็กต้าคูโบต้า เฮ้ยไม่น่ากดเลยกูชิบหายแล้วอ่ะมามามาอย่างน้อยก็มาแล้วอ่ะมา มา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  ไหนๆก็มาแล้วเอาซะหน่อยฮะ วู้ฮู้ว้าววู้ฮู้วู้ฮู้โอ้โหดีกูนาคอสยืนดูเลยขอบคุณนะครับ นาคอสแม่งเป็นคนดีจริงๆแม่งยืนดูผลงานด้วย จีจีครับถ้าดูอยู่จีจีนะครับ หรือว่าจะขอโอกาสก็ได้นะผมยังไม่ได้ออกดาบแดงเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ฟอเรนติโน่ครับ จะลำโกโก้อันตีไม่ต้องครับ แต่เจลิงเกิดไอสัตว์กลัว กลัวลิงเกิดเอ้ยสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่ง สิบเอ็ดหนึ่งหนึ่ง สกอร์สวยว่ะเด็กต้าเกมนี้ สกอร์สวยหมวยมรณภาพอยู่นะ ออกของแท้งดีเปล่าไม่ดีครับเด็กต้าออกของแท้งไม่ดีครับเป็น damage ล้วนไปเลยครับอย่าแท้งนะ แท้งมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อะผมว่า damage ไปเถอะมีแบบเหมือนแท้งได้ฟรีๆสามวิอยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นอย่างน้อยก็หนึ่งวิอะโดน burst อะ ตรงโจรแต่โดน burst อะ โอ้ไวโอเลยเกิดแล้วอะ ทีมผมเกิดไปหมดเลยอะเกิดทุกคนเลยอะ อืม เกิดหมดเลย ดาบดิมินิตครับจะออกมา slow ศัตรูได้เล็กน้อย หลังจากใช้สกง skill
The climate ever changing.
ทีมเขาเจ๊งแล้ว
Boil demon blood!
ก็มาหลอดไปทำอะไรตรงนั้น โอ้
โจมตีบ้านศัตรูเลย
สบายครับตีป้อมโอ้ไม่อยากกลับบ้าน ดูตบอะ Legendary โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงโคตรอันตราย ทีทีครับผม แรงจัด เอ้าโตโร่มันไปต่อยบ้านด้วยไอโตบัดซบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูเลือดป้อมฮะ เฮ้ยยัง เฮ้ยยังจะมาหลอดแม่งไปแยกดันมาหลอดบอกไม่สนนะตีบ้านกูเลย ตีบ้านกูเลย กด steal หลังโดน stun ติดมาจากเซนิตแน่เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นสนิทให้ดูสนิทนี่ตัวโกงเลยลูกรักผม <laughs> คนบอกไอสัตว์สนิทโกงก็เฮี้ยแล้วพี่ไม่รู้ว่าผมชอบผมชอบตัวไหนผมบอกโกงหมดอะ วีโร่ก็เป็นได้นะตัวโกงในความคิดคุณอะ โอเค คอนสามดาวเองดาวน้อยแต่ไม่เป็นไรไอดีนี่ดาวน้อยอยู่แล้วไม่ค่อยได้เล่นแต่ไอดีอื่นก็ไม่ได้เล่นนะบอกก่อนช่วงนี้ไม่ค่อยได้แตะ RV เลยนะครับนานๆแบบกลับแวบมาทีแวบมาที <coughs> ไปลุยฮะ Dextra skin ใหม่กับเซตไอเทม damage แสนเสียวนะครับใครอยากเล่นก็ลองลองดูครับแต่ว่าต้องบอกว่าตัวมันไม่ได้เก่งมากนะ ถ้าเอาจริงๆตอนท้ายซีซั่นก็ให้ไม่เกินห้าสิบดาวครับเกินห้าสิบดาวก็ดูเล่นลำบากละ ตัวละครตัวนี้